อยากจะทำให้เธอรักฉัน แต่ก็ทำได้เพียงเท่านี้ แค่ชีวิตที่ฉันมี พร้อมกับหัวใจ ไม่ว่าเธอจะยอมรับไหม ไม่ว่าเราจะไปได้ไกลเท่าไร ต่อให้ชีวิตต้องพัง
เข้าสู่ช่อง Tararat Sriurai .com ค่ะวันนี้ช่องจะมาขอ จะมารีวิว จะมารับคำท้าจากพี่โหน่ค่ะเพื่อน ถ้าหนูหยุดงานก็รับคำท้านี้นะ แข่งกินมาเผ็ดกันไหม ขอหนูเอาจริงกับพี่จริงๆนะ ถ้าพี่เกิดแพ้ พี่ต้องทำ รายงานที่หนูทำให้นะ จะทดสอบ การทำงานของพี่ทุกอย่างเลย ความจริงใจของพี่ด้วย แล้วก็พี่ตั้งคำถามให้ทั้งหมดแล้วนะ ทาง ทีมงานหมายเลขหนึ่งต้องเตรียมพร้อมให้ดีนะ ไม่งั้น จะโดนบทลงโทษหนักกว่าเดิมอีกนะ เป็นในร้อยเท่า ทีนี้เจอกัน นะคะเพื่อนเป็นอะไรที่เราพี่หนกรักกันนานๆด้วยนะคะ เพราะว่า พี่รักเขามากที่สุดในโลกแล้ว วันนี้จะมีของรีวิวค่ะเพื่อนๆทายสิอะไรเอ่ย นี่มาม่าของ Hot Chicken ค่ะ Hot Chicken มีสองรสนะ มันมีหลายรสเลยเพื่อนๆนี่ อันนี้น่าจะเป็นรสซุปเกาหลีนะคะโฟกาเม่เลยแบบถ้วยนะปกติที่เราเคยเห็นแบบซองใช่ไหม แบบซองเกือบ30กว่าบาทเองเนาะ หาซื้อกันได้นะที่เราแค่ที่เราอยากลองชิมอ่ะ ลองหาซื้อลองชิมได้เลยนะคะ อะไรใส่อันไหนก็ได้ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ เนาะ อันนี้ก็ เป็นรสของสไปซี่ค่ะ นี่ ใส่ไข่ด้วยนี่ เป็นที่จริงพี่จะกินรสนี้เลย รสที่เราเคยกินประจำเลยนะ รสนี้เนี่ยอร่อยสุดแล้วค่ะ เพื่อนๆแล้วก็ที่เราต้องซื้อแบบนี้มานะ กินให้หนูเห็นหน้าด้วย ถ่ายให้หนูเห็นหน้าในโทรศัพท์กล้องของพี่เลยนะ ถ่ายลงทุกของพี่ด้วยนะ หนูจะรอดูนะพี่โหน หนูจะทดสอบงานพี่ทุกอย่างเลย เพราะว่าพี่โหนเต้น นี่ถ้ากินคู่กับ สาหร่าย ของพ่อแก่น้อยนะคะ เขาไม่ได้จ่าย เราจ่ายค่ะ <laughs> นอนนี่อย่าลืมเข้ามาดูด้วยนะ แป๊บหนึ่ง เห็นไหมเอ่ย คืออาบน้ำมานะคะเพิ่งตื่นได้สักพัก พี่คิดว่า ให้การของการแข่งก็คือ ต้องถ่ายในกล้องโทรศัพท์ของพี่ก็คือ ถ่ายแบบ วิดีโอนะกล้องวิดีโอให้เห็นหน้าชัดๆด้วยอธิบายให้ดีนะไม่งั้น เตรียมตัวใจใส่พริกป่นเพิ่มได้เลย เอาจริงจังมากแล้วนะ เออช่วยจับตาดูด้วยป้าช่วยจับตาดูหนวดด้วยนะ เพราะเป็น เจ้าแม่ร้อยฉายา หรืออีกอย่างทา อะไร ทารัเมาก็ได้นะ แล้วแต่ตามเรียกเลย ฉายาเยอะอยู่แล้ว พวกใส่เตรียมตัวเตรียมใจ ตัวจับกุมได้เลย อย่ามาทำร้ายพี่หน่อยเลยนะ ไม่งั้นเจอดีแน่ เจอมาต่อยมวยให้ดู ไม่ยอมสูญเสียพวกพ้องแน่นอน เพื่อนๆทุกคน ช่วยสังเกตคนกลุ่มทั้งสายให้ดีด้วยนะคะเพราะว่า พวกมันอะร้ายกาจมาก เป็นตัวโจรก็ได้เลยนะคะ เพราะเราสายตำรวจ แก๊งเซเลอร์มูน จะบุกจัดการ จับคนร้าย ที่มาทำร้ายรุ่นพี่ ไม่ยอมให้อภัยแน่นอน เพราะเรื่องนี้ กลุ่มเดียวก็ จะลงมือแก้ไขด้วยตนเอง คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยลาด้วย มาม่าฮอตชิคเก้นด้วยนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้พลาดชมคลิปใหม่ด้วยนะคะเพราะว่า มาลองชิมกันเยอะๆนะคะอร่อยเหาะแน่นอนค่ะ นึงทาวเวอร์เมคอัพ สนใจทานบัตรนี้